จริงๆคนทำงานเบื้องหลังพอเขาเล่นเขาก็เล่นไม่ได้หรอก นะพูดเพื่อนไม่ได้พี่เบิร์ดเขินเลย
มันอาจจะเตือนแค่แบบ
ถ้าเป็นตามบทผมว่าไม่สมควรไม่เคยมาเที่ยวเกาหลี
ไม่เคยไม่เคย
วันนึงเราจะเข้า
เออไม่มีเหรอ
มีพรุ่งนี้คะทหารน่ะ
คนนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวคนนี้ที่เหมือนนะแต่คนเดียวคนนี้เหมือน
ไหนมามันไม่เขาไม่ได้บทก็ยังตกเงาได้หน่อย
เพราะว่าไม่น่าจะได้อะไร LED
เผื่อไว้ดีกว่ามั้ง ดวง
ไปปะเดี๋ยวมาเอาที่มือกู ฮะ ก็
เดี๋ยวเราไปตามจับนางเอกต่อสั่งข้างหลัง ที่เหลือตามมา
ที่เหลือตามมามันไม่ต้องมาจบที่นี่เลย
โอเคไม่ต้องเดินออก
จบ
เนี่ยเข้าข้างกล้องนี่เลยฮะ โซ่
ครับพิงค์นี่ไปอยู่เมืองนอกมานานใช่ไหมฮะภาษาอังกฤษนี่เป๊ะไหม
มาก
หมาว่าไงหมาภาษาอังกฤษ
ด็อก
นี่หมาอายุน้อย
ยังด็อก
นี่ หมาแก่
โอ้ด็อก
นี่ หมาร้อน
ฮอตด็อก
หมาอกหัก
มาเป็นอย่างดอก
จบ
ตายตายมุกตายตายไม่ได้
อันนี้ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น